ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เป็นคนดีครับโดยเฉพาะเป็นคนดีศรีสังคมเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็อยากจะนำเรียนท่านคณะกรรมการนะครับ ก็ผมนายพัฒนพงศ์ศรีกานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเฉลียงในนามคณะครูและก็บุคลากรโรงเรียนเมืองเฉลียงนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อคิดและก็ข้อเสนอแนะกับ ตัวนักเรียนตัวครูและก็ตัวโรงเรียนนะครับที่จะนำไปปรับใช้แล้วก็ พัฒนาการดำเนินงานของโรงเรียนต่อไปนะครับ ก็ สุดท้ายนี้หากการเตรียมงานการประเมินส่วนหนึ่งส่วนใดขาดตกบกพร่องไปก็ทางโรงเรียนก็ต้องขออภัย ท่านกรรมการไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้านะครับทางโรงเรียนจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านกรรมการอีกต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้ชมนิทรรศการครับ ปิยพัฒน์นำเสนอหน่อยเลยลูก
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น โล่ เชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธร ซึ่งถือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ ไม่ใช่ประเทศครับประเทศครับ ก็ ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ครับ ต่อไปอันนี้ครับ อันนี้เป็น เขียนฝีมือสอนทองครับที่ผมได้ นำเรียนไป ตอนนำเสนอครับ อ๋อ ไปเรียนดนตรีไทยครับ สีซอด้วงครับซอด้วงซออูพวกเครื่องสายใช่เครื่องสาย ใช่ครับ ครูก็สอนให้ด้วยครับ ใช่ครับ มีครับ ครับ อันนี้ผม ได้ถูกคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งผมต้องไปรับรางวัลนี้วันที่ 20 กันยายนที่ถึงนี้ครับ กันยายนครับ 20 กันยายนที่จะถึงครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญรางวัล ที่ไปแข่งขันกีฬาแบดมินตัน ใช่ อันนี้ระดับจังหวัดครับ อันนี้ไปแข่งขันชิงชนะเลิศจังหวัด อันนี้คือเข็มทองครับ เข็มทอง เข็มทองเชิดชูเกียรติครับเข็มทองที่ของโรงเรียนนะครับ
ของเรียนก็จะมีสองเหรียญครับเหรียญเงินกับเหรียญทอง เหรียญทองก็จะเป็นเหรียญที่ภาคกลาง ระดับ ว่าเป็นคนดีของจังหวัด จะได้เหรียญทอง ครับ ว่าเป็นคนดีของโรงเรียนครับ
ครับขอโทษ ขออภัยครับ ครับ ครับ ได้รับการคัดเลือกโอเคครับ อันนี้ เป็นรางวัลเมื่อปี 2016 นู่นครับ ผมเป็นตัวแทนเด็กไทย ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามครับ ครับ นะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติบัตร ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวซอด้วงครับ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ครับ นี่ก็ เป็นแฟ้มสะสมผลงานของผมครับ ครับ นี่ก็เป็นแบบรายงานลักษณะที่ผมส่งไป
20 หน้าแล้วเราจะได้อ่าน 16 โรงเรียน3 วันเราตาย
ครับ ก็
ต่อลูกต่อนี่ไปทูบี
นี่ก็เป็น
ไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
ใช่รูป
ปีก่อนมั้ง
ผม ไม่ปีนี้ครับปีนี้ ผม
พอก็ไปครับ
เด็กเขาดีเราก็ต้องสนับสนุน
มีไปนำเสนอที่ Impact เมืองทองธานีครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถ้วยพระราชทานของทูลกระหม่อมอุบลรัตนราชกัญญา อันนี้ก็เป็นเกียรติบัตร ของชมรมครับ
เป็นคนดีแต่ เก่งมาตามมาด้วยยิ่งต้องกำลังเยอะแต่ถ้า เป็นดีแล้วอาจจะเรียนไม่เก่งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรียนเก่งแล้วไม่ดีนี่เสีย
ครับ
ตื่นเต้นวันมานำเสนอตื่นเต้นไหม
เต้น ตื่นเต้น
แล้วได้ซ้อมไหม
ซ้อมหลายรอบไหมครับ ใช่ใช่ ที่บ้านเซี่ยว ผมไม่ได้ไปสอบ
คิดได้เข้าไปด้วยเข้าไปร่วม
ไม่ได้ไปสอบ
เขาก็มีอาจารย์สอน ไปแอบดูมีแต่เด็กน้อยทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กตัวเล็กๆเก่งจริง ตีขิงไม่เก่ง แต่นี่เห็นตัวโตอย่างนี้ก็เลยว่าเข้าไปไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่ เสาร์ เพราะเราแอบดูอยู่แต่ไม่เห็นเด็กตัวโตไงเมื่อกี้ก็เลย สอน ที่ว่า